สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแจก mod gtasan เหมือนเดิมนะครับ mod อันนี้เป็น mod ผู้คนสมจริงมากขึ้นนะครับ คือเป็น mod ของต่างชาตินะครับ ผมไปเอาของเขามาแจกอีกทีนึงนะครับ แล้วผมก็เลยเปลี่ยนชื่อไฟล์ให้มันดูเป็นเข้าใจง่ายนะครับผมเพราะว่าตอนที่ไปโหลดของเขามานะครับ มันเป็นแบบภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขเยอะมากครับผม ก็เลยไปปรับมาใหม่นิดนึงนะครับผม ผู้คนก็จะถือของถือกระเป๋ากินแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็ถือกระดานโต้คลื่นอยู่ริมทะเลอะไรแบบนี้นะครับ ผู้คนก็จะใช้ชีวิตแบบสมจริงมากขึ้นนะครับทุกคน มันมีอยู่ทั่วเมืองทั่ว map เลยนะครับ บางคนก็ถือบางคนก็ไม่ถือนะครับ แต่ว่าประมาณ 60% นะผู้คนจะถือกันนะครับ นี่นะครับ คนนี้อ่านหนังสือพิมพ์ คนนี้เพิ่งไปซื้อของมานะครับนี่ คนนี้ถือกระเป๋านะครับ ก็มีคนถือและไม่ถือนะครับผม มันก็จะทำให้แบบการเล่นเกมของเราดูแบบสมบทบาทดูแบบสมจริงมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ผู้หญิงคนนี้เพิ่งไปช้อปปิ้งมานะครับ นี่ถือกระเป๋านะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ มีอยู่ทั่วเมืองเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวทุกๆสถานที่ต่างๆนะครับ ว่ามันมีอยู่ทั่วเมืองทั่วแมปจริงๆนะครับผมไม่ใช่แบบมีอยู่เขตจำกัดแค่เมืองไหนเมืองนั้นนะครับ ไม่ใช่นะ มีหมดเลยนะ บางคนถือบ้าง บางคนก็ไม่ถือนี่นะครับผมตาลุงคนนี้อ่านหนังสือพิมพ์นะครับ โคตรสมจริงนะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีบั๊กเล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่ว่าก็ไม่อะไรอ่ะมันไม่กระทบในการเล่นเกมเรามากนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผม นี่ก็มีคนถือบ้างนะครับ ไม่ถือบ้างนะครับผม นี่มันคือแบบมันสมจริงนี่ ผู้หญิงคนนี้ถือกระเป๋านะครับ นี่ผู้หญิงคนนี้กินแฮมเบอร์เกอร์นะครับผู้สมจริงมากนะครับผมแล้วผมจะพาไปดูเมืองอีกเมืองนึงนะนี่คือเมืองนี้นี่ไปจุดตรงนี้ดีกว่า โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่ามันจริงทุกเมืองหรือเปล่านะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับผมคนถือของแล้วก็คุณยายคนนี้เหมือนจะทำท่าดูหนังสือพิมพ์นะนี่ที่ผมบอกว่ามันมีบั๊กนิดเดียวนะครับผมบางทีแบบ mod มันไม่ขึ้นก็มีนะครับผมมันผิดพลาดนิดเดียวนะครับ แล้วก็ผิดพลาดตรงเรื่องไอ้ mod รถมันวาร์ปขึ้นมาเองได้นะครับ นี่ครับผมพอกินเสร็จแล้วก็พากันทิ้งขยะไม่เป็นที่ไม่เป็นทางนะครับ คือแบบสมจริงมากนะครับ กินแฮมเบอร์เกอร์แล้วขว้างทิ้งนะครับผมอันนี้ก็กระเป๋าช้อปปิ้งกระเป๋าซื้อของก็เอาทิ้งนะครับผมเนี่ยไม่รักษาความสะอาดนะครับ นี่คุณยายคนนี้ถือกระเป๋านะสมจริงมากเลยนะครับ และเวลาเราไปต่อย NPC นะครับผม NPC มันกำลังกินแฮมเบอร์เกอร์อยู่อย่างนี้นะครับ มันก็จะหล่นออกจากมือมันอัตโนมัติเลยนะครับ คือสมจริงมากๆเลย ผมชอบมากนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผมส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์